ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะเชี่ยวชาญ ผู้ประเมิน นายธนิต ทองทาย รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางสายพิน พันเจริญ ครูโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวพัชรดา ปรางควิริยา ครูโรงเรียนวัดหนองโพรง วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวบังอร ด่านกำจัด ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 นางสาวบังอร ด่านกำจัด เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 อายุ 43 ปี ภูมิลำเนา จังหวัดปราจีนบุรี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2543 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต คณะศึกษาศาสตร์ เอกการศึกษาประถมวัย โครงการครุทายาท จากสถาบันราชภัฏกาญจนบุรี ปีพุทธศักราช 2560 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต คณะศึกษาศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2543 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านอุดมบรรพต ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 รวมเวลารับราชการ 20 ปี 11 เดือน และดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษมาแล้ว 9 ปี 3 เดือน คุณสมบัติตามตำแหน่งวิทยฐานะที่ขอ งานที่ได้รับมอบหมาย 1. ปฏิบัติงานสอน ชั้นอนุบาลปีที่ 1 จำนวน 601 ชั่วโมง 2. งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 240 ชั่วโมง 3. งานสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 12 ชั่วโมง 4. ชั่วโมงการมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จำนวน 50 ชั่วโมง รวมชั่วโมงปฏิบัติงาน 903 ชั่วโมง ภาระงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ดำเนินกิจกรรมในโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเด็กประถมวัย ดำเนินกิจกรรมในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ดำเนินกิจกรรมในโครงการโรงเรียนสีขาวต่อต้านยาเสพติด คณะกรรมการจัดทำ SAR ระดับประถมวัย เป็นครูพี่เลี้ยงนักศึกษาฝึกประสบการณ์สอน เจ้าหน้าที่ตรวจรับหนังสือเรียน และผู้ช่วยเจ้าหน้าที่รับเงิน ครูเวรประจำวันอังคาร และคณะกรรมการร่วมกิจกรรมอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย การพัฒนาตนเองตามวิทยฐานะที่ขอ ในปีการศึกษา 2563 ผู้ขอรับการประเมินเข้ารับการพัฒนาตนเองตามวิทยฐานะที่ขอ จำนวน 2 หลักสูตร 34 ชั่วโมง ดังนี้ 1. ผ่านการอบรมหลักสูตรออนไลน์ เรื่องการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ รหัสหลักสูตร 628181076 จากบริษัทนวัตกรรมสร้างสรรค์การศึกษาจำกัด วันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ถึงวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2564 จำนวน 20 ชั่วโมง 2. ผ่านการอบรมหลักสูตรออนไลน์ เรื่องการจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณสำหรับครูประถมศึกษาปีที่ 1-3 รหัสหลักสูตร 630119 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 12 ชั่วโมง การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอมีวิทยาฐานะ เลื่อนวิทยาฐานะ เชี่ยวชาญ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย โรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี โดยจัดให้มีการวิเคราะห์หลักสูตร และปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ จัดทำหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาเด็กประถมวัยทั้ง 4 ด้าน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และด้านสติปัญญา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และสามารถปฏิบัติได้จริง จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียนได้แก่ Active Learning Whole Language Project Approach โรงเรียนวิถีพุทธ และการจัดการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่ มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษาร่วมกัน แม้ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นไปตามสถานการณ์เพื่อความปลอดภัย ใช้รูปแบบการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ปรับประยุกต์หน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ กำกับติดตามการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้าน สื่อสารทางกลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก และช่องทางอื่น อันส่งผลต่อพัฒนาการของผู้เรียน ได้เต็มตามศักยภาพเป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมิน มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดในห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน รู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ได้เยี่ยมบ้านพบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครองและให้ความรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กประถมวัย ให้ข่าวสารข้อมูลกับผู้ปกครองเกี่ยวกับการดูแลเด็กประถมวัย เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง และหาแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมร่วมกัน ดูแลเอาใจใส่ส่งเสริมนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพในระดับดีเยี่ยม สามารถเป็นแบบอย่างได้ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีการพัฒนาตนเองโดยร่วมกิจกรรมทางวิชาการและวิชาชีพ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาวิชาการ ศึกษาค้นคว้าความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ศึกษาค้นคว้าเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน ทำให้สามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับงาน พัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จและภาคภูมิใจดังนี้ ได้รับโล่รางวัล เข็มเชิดชูเกียรติ ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 63 พุทธศักราช 2562 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนื่องในวันครู รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะกระดาษระดับชั้นประถมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ 68 ปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลครูต้นแบบประถมวัย จากศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี ปีการศึกษา 2562 เนื่องในวันครู รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะกระดาษ ระดับชั้นประถมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 ปีการศึกษา 2562 รับรางวัลครูผู้สอนประถมวัยดีเด่น ระดับจังหวัด จากศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี ในปีการศึกษา 2563 ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบคุณทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทในการพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยวางรากฐาน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนในชั้นต่อๆ ไป ขอขอบพระคุณค่ะ